ติ้งนองติ้งนองคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บรรยากาศของวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์ร้านน้องเอี้ยงจากชุมพลบุรีนะคะร้านนี้พรีเมียมเพราะว่าผ้าไหมจะกระบวนการการทอยากผืนนี้เป็นลายอะไรคะ
สวัสดีนะคะ เป็นลายก้นหอยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ อ่านี่ถ้าใครมาเห็นบอกว่าถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยต้องเห็นหน้าตาน้องเอี้ยงนะคะหน้าตาที่เสือยิ้มยาก <laughs> เอาใหม่สิลายอะไร
เป็นลายก้นหอยค่ะ
ลายก้นหอยทอกี่ตะกอ
สี่ตะกอยี่สิบแปดยกค่ะ
สี่ตะกอยี่สิบแปดยกอธิบายคำว่ายี่สิบแปดยกทำยังไงมันถึงได้แบบนี้อ่ะน้องเอี้ยงอธิบายว่า
นี่ค่ะทำจนครบรอบถึงจะออกดอก
หมายถึงว่าต้องต้องเหยียบเหยียบตั้งตั้งทั้งหมดนี้นะ
ยี่สิบแปดรอบค่ะ
แล้วมันถึงจะขึ้นดอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทอยากมาก
ค่ะ
กว่าจะได้ทั้งผืน
ค่ะ แล้วก็ทอด้วยมัดหมี่ที่เรามัด
แล้วก็ต้องอ่ามันจะมีลวดลายในท้องผ้า อ่ามันจะยกดอกเป็นก้นหอยอะไรนะเป็น
เป็นก้นหอยอะค่ะ
เป็นก้นหอยแต่ว่ามันจะมีลายอีกก็คือ
ลายไม่เป็นลายของมัดหมี่อะ
ลายของมันมีน่าจะเป็นนพเก้าไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวดูก่อนยกยกให้ดูคุณผู้ชมดูสีนี้สวยมาก
ค่ะ ถ้าทางบ้านจะเรียกโคมตะวันค่ะ
นะคะ อ๋อโคมตะวันใช่ไหมอ่ะเรียกตามที่บ้านเป็นเป็นลายโคมตะวันแต่ว่ายกดอกเป็นล้นก้นหอยพูดอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ ได้
อ่าโอเค นี่นะคะ สวยงามผืนนี้เดี๋ยวไกด์แพทย์จะเอากลับไปบ้านถ้าคุณผู้ชมสนใจทักมาได้นะคะ นี่นะคะด้านด้านในจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางเนาะ เดี๋ยวยกก่อนให้คุณผู้ชมเห็นสีจริงแบบนี้ค่ะ สีจริงแบบนี้ สีจริงแบบนี้นะคะ อ่าแล้วเรามาดูว่าอ่าวางค่ะวางทีนี้เราจะเห็นด้านด้านตรงนี้จะเป็นอ่า ก้นหอยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราพลิกมา มันจะเป็นอีกลายหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ เป็นอีกลายหนึ่ง
นี่เนี่ย นี่ค่ะคเนเสน่ห์ของยี่สิบแปดยกใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือผ้าไหมพรีเมียมนะคะคุณผู้ชม สุดยอดใช้เวลาการทอนไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ค่ะ
อืมมูลค่าโอเคถ้าสนใจทักไกด์แพทมานะจ๊ะสำหรับ อ่าอะไรนะโคมอะไรนะ
โคมตะวันค่ะ
โคมตะวันลายโคมตะวันยกดอกก้นหอยสี่ตะกอยี่สิบแปดยกนะคะ ค่ะต่อไปเป็นผืนที่สองของลาย สี่ตะกอก้นหอยยกดอกลายอะไร ตอนนี้ขึ้นลายไหม
อันนี้ อันนี้เขาเรียกลายอะไรหนูยังไม่ทราบ
มองไม่เห็นเนาะอันนี้เป็นยกดอกก้นหอยเนาะใช้คำว่ายกดอกก้นหอยถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ายกดอกก้นหอย เป็นท้องผ้าตรงนี้เป็นตรงนี้น้ำเงินนะแต่ตรงนี้เป็นม่วง
ค่ะ
ตาตาเราสม่ำเสมอเนาะนี่ไงเป็นม่วง นะคะคุณผู้ชมม่วงแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ
ตรงนี้เขาจะออกเป็นลายนพเก้าแต่ข้างในเขาเป็น
อ่า
เหมือนทำเป็นสับปะรดนะคะ
เป็นนพเก้าสับปะรดเนาะแล้วมีตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มีเจือยแล้วก็มีหน้านางแล้วทีนี้ข้างในก็จะเป็น คนละลายนี่คือเสน่ห์ของเขานะคะ นี่ เพราะฉะนั้นผ้าไหมทุกผืนมีเจ้าของค่ะ อ่าโอเค อ่ะสวยค่ะต่อไปค่ะ อ่ะทีนี้มา <laughs> มาชมผืนที่สามนะคะเป็น อ่ายกดอกสีตะกอก้นหอยแล้วตรงกลางจะเป็น อะไรอะ
ลายดอกทับทิม
ลายดอกทับทิมนะคะจะเป็นม่วง ม่วงแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมพรีเมียมจากอำเภอชุมพลบุรีค่ะ ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน นี่นะคะนี่ ต้องคนชอบข้างในก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะเสน่ห์ของเขาวางลงเลยค่ะ นี่สีจริงประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมดูสีจริงแบบนี้ นี่นะคะ อ่าสวย ค่ะอ่าเดี๋ยวเราต่อไปเรามาดูลายน้ำไหลนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ยังอันนี้เหมือนกับอันนู้นเนาะอ่ะเรามาดูอันนี้
เหมือนกับผืนแรกค่ะ
อันนี้เหมือนกับอะไรแต่คนละสีเนาะอ่ะให้คุณผู้ชมดู ว่าเผื่อคุณผู้ชมตาถึงง่าผ้าไหมตามหาเจ้าของอยู่จ้า ผ้าไหมตามหาเจ้าของอยู่ นี่นะอ่ะยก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  อ่าตาตามหาเจ้าของอยู่ค่ะคุณผู้ชมสีจริงประมาณนี้ค่ะนะสีจริงประมาณนี้นะ ตามหาเจ้าของจ้าตามหาเจ้าของยกดอกสีตะกอก้นหอยยี่สิบแปดยกใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางเป็นอะไร ลืมแล้วนี่ ตรงกลางเป็นอะไร
ลายคมตะวันค่ะ
อาคมตะวันแต่ว่าคนละสีกับผืนแรกนะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม สวยมากอืมอ่าต่อไปลายน้ำไหลแต่ว่าทอเครืออัมปรม
ค่ะ
อันปรมนะคะอันปรมอันปรมคือเป็นผ้าไหมสองตะกอ แต่นี่เป็นเป็นเป็นกี่ตะกอ
เป็นสองตะกอ
อ๋อเป็นสองตะกอ
แต่เป็นไหมบ้านทอ
แต่ว่าเป็นไหมบ้าน สองตะกอคืออ่าด้านหน้าด้านในเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
นะคะ สวยมากเลยผืนนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งพี่ถ่ายแป๊บนึง อ่าถ่ายแป๊บนึง อ่าคุณผู้ชมดู อ่าสวยอ่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แพทดูแป๊บนึง อ่าสวยมากเลย อ่าที่เรามาเทียบผืนนี้คุณผู้ชมดู นะต่างกันนิดหนึ่งนะนี่ อ่ะยกตัวนี้ ไม่เหมือนกันนะคะลายลายน้ำไหลเสน่ห์คือนำหัวหมี่มารวมกันเนาะ แล้วก็จะอาจจะเป็นผืนเดียวในโลกในโลกานี้ นี่นะคะสองตะกอ สวยนะคะเอาวางวางวาง โอเคที่เอาไว้แค่นั้นแหละนี่สีจริงค่ะคุณผู้ชม นี่สองตะกอแต่ว่าหนามากแล้วสวยมาก ต่อหนาเหมือนสามตะกอเลยสวย นะคะสนใจไกด์แพท มีเบอร์อยู่ขอบข้างบนนะคะทักทายได้ นะ โอเคขอบคุณน้องเอี้ยงนะคะ อ่าแค่นี้แหละคุณผู้ชม สวัสดีค่ะอันนี้เจ้าของตลาดตัวจริงนะคะ
ขอบคุณน้องแพทนะคะ ที่ดูแลพวกเราตลอด
ดูแลดูแลเราเราต้องถ่ายทำเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อให้คนมาบ้านเรา
เรามี ค่ะ เรามีเรา
กระบอกเสียง
เรามีกระบอกเสียงตรงนี้ดี แล้วก็ทำให้ทั่วโลกรู้จัก
คนมานะ
หรือว่าประเทศของเรารู้จัก
ประเทศของเรา
ผ้าไหมสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ของเราดังอ่าเพราะฉะนั้นข้างหลังในสีธรรมชาติ
จังหวัดสุรินทร์ของเราดัง ต้องขอขอบคุณค่ะสีธรรมชาติค่ะ
สวยมากคุณผู้ชม
มีร้อยสีพันลายให้เลือกนะคะ
ปัญหาคือปกติจะนำมาเยอะเนาะ
จ้าแต่
วันนี้อากาศเพี้ยนๆพี่ศีล
ไม่ไม่ค่ะ คุณแม่ไม่สบายพี่ก็ยกมาได้ประมาณสองลัง
อ๋อคุณคุณคุณพี่จะต้องไปดูแลคุณแม่ด้วยก็จะนำมาพอที่ได้เพราะฉะนั้นปกติผ้าไหมที่นี่จะพรีเมียมมาจากตำบลตาอองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณผู้ชมสนใจ
จ้า
นี่จะเป็นสีธรรมชาติ
จ้า
อ่าโฮลแปคนอล
ค่ะ หรือโฮลดงมัน
อ่า โฮดงมันเป็นผ้าไหมสีธรรมชาติย้อมจากคลั่งเนาะ
จ้าย้อมจากครั่ง
แต่ว่า คลั่งอ่อนๆนะเนี่ยคลั่งคลั่งน้ำหนึ่งอ๋อน้ำห้า
จ้าครั่งน้ำห้าน้ำห้าจ้า ครั่งหนึ่งขันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปสี่
อืม อ๋อ อ๋อ
จ้าสี่หรือห้าขันแล้วก็
สีจริงจะอ่อนนะคะสีจริงอ่อนมาก
ค่ะแล้วก็จะเจือจางเป็นพาสเทลเลย เป็นสีโอรสเป็นสีชมพูเลย
อ๋อ อ๋อเพื่อให้ได้แบบนี้
จ้าเพื่อให้ได้แบบนี้
เป็นกรรมวิธีที่แปลกเนาะ
จ้าคือเรามีการประยุกต์ทำมาเรื่อยๆ
อ่าและนี่ก็จะเป็นโฮ
จ้า
สีเคมีหรือธรรมชาติ
จ้าอันนี้ธรรมชาติค่ะ
โอ้สวยสี
อันนี้ระดับปานกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมสีจริงมันจะประมาณนี้นะคะ
สีไม่เข้มมากแต่ถ้าสีโบราณจะทางนู้นเลยค่ะ
มันถ่ายยาก สีโบราณคือนี้ค่ะ
จ้าคืนนี้ค่ะ
ตัวนี้โฮลบันเตือด
ค่ะโฮลปันเตือดจ้า
นี่ค่ะ
กระสวยสิบสองตัวนะคะ
กระสวยสิบสองในการทอนี่ไม่ง่ายนะคะ
จ้าเป็นงานไหมบ้านละเอียดยิบตอนนี้เขาพัฒนาให้มีเชิงแดง
นี่ อ๋อเพื่อให้คน
มีริม คือเพื่อประยุกต์จ้ะจ้า
ที่ไม่ใช่คนสุรินทร์ ซื้อใส่ได้เพราะบางคนชอบใส่เชิงแดงนะคุณผู้ชม
จ้า ใช่ ทำให้ทันยุคทันสมัยนะคะ
ทันยุคทันสมัยแล้วก็จะ
แต่ก็ยังยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมเดิมๆไว้
ค่ะแล้วก็นี่ทอยกดอกก็คือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ก็คือนอกจากจะมีลวดลวดลายตัวนี้เป็นลายอะไร
จ้า จ้า อันนี้อันนี้เป็นลายกระหนกค่ะ
ลายกระหนกแต่ก็ยังยกดอกในท้องผ้าเป็นหกตะกอ
จ้ายกดอกหก หกตะโกนลายลูกแก้วแล้วมีเชิงช้าง
มันคือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
ค่ะสวยมากค่ะ
ซึ่งทอได้เก่งเอ้ยไม่ใช่ทอได้สวยระดับต้นๆของประเทศไทยต้องยกให้ผ้าไหมสุรินทร์นี่เป็นทอห้าตะกอหรือหกตะกอ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยค่ะ
ถูกไหมคะสมเด็จพระราชินีทรงตรัสว่ารัชกาลที่เก้าบอกว่าผ้าไหมสุรินทร์มีเสน่ห์นอกจากจะมีลวดลายบนท้องผ้าคือลายกระหนกแล้ว
หกตะโกค่ะ จ้า
ยังยกดอกเอ๊แกแพทย์จำคำนี้มาเพราะฉะนั้นใครสนใจผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยบอกได้เลยว่า
จ้ายกดอกค่ะ จ้า จ้า
สวยทุกผืนโดยเฉพาะผืนนี้อ่ะขอดูผืนนี้สวยมากเลย
ชิ้นนี้ ค่ะ
คุณผู้ชมผืนนี้สวยมาก
จากพรีเซนต์ค่ะ
อาบน้ำยาแล้วสวยมาก
ค่ะ เขาจะมีชายขลุ่ยหน้านาง
อืม ลายกระหนกนี่ไม่ค่อยเห็นนะคะ
ค่ะนุ่งก็ได้ค่ะคลุมไหล่ก็ดีค่ะ
ผืนนี้สวยมากอ่าเดี๋ยวนะคะคลาสสิกแล้วดูหรูดูแพงมาก
ค่ะข้างล่างเป็นรวงข้าวนะคะ
อ๋อดูแพงมาก
เป็นลายรวงข้าวค่ะเป็นลายเป็นเชิงช้างค่ะ
โอ้
เป็นลายโบราณค่ะ
สวยมากต้องบอกว่า
สวย ค่ะ
มันมันคลาสสิกอะย้อมจากย้อมจากคลั่งใช่ไหม
นี่ไม่แพงนะคะ จ้าครั่งค่ะ
คลั่งแล้วก็ทำให้ตรงนี้มันอ่อนแล้วก็มัดหมี่ตรงนี้เนาะกระหนกสวยคุณผู้ชมเขาอาบน้ำยาแล้วน่ะ
จ้าจ้า จ้า กนกสวยมาก
สวยมากถ้าสนใจทักไกด์แพทมาจะติดต่อให้นะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยต้องให้ตื่นเต้นนิดหนึ่งยังไม่บอกราคา
จ้า จ้า ค่ะค่ะ
จะได้ลุ้นกันว่าอุ้ยมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะสำหรับไกด์เพชรให้พิเศษเลย
ได้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วมาดูมาดูสีธรรมชาติที่น้ำไหลอ่ะสวยอะค่ะ
ค่ะ จ้า จ้าเชิญค่ะค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมอ่านี่ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
จ้าน้ำไหลค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมมาดูว่าน้ำไหลสีธรรมชาติเนี่ย
น้ำไหลค่ะ ค่ะ
บางท่านชอบใช่ไหม
เป็นลายก้านแยงค่ะ
อ่านี่วางก่อนอ่ากันแยง
ค่ะก้านแยงนะคะ ก้านแยงประยุกต์ค่ะ
สีธรรมชาตินะคะคลาสสิกมาก
ค่ะสีธรรมชาติค่ะ
คลาสสิกมากนะคะ
น้ำไหลค่ะ
น้ำไหล สวยค่ะ
เป็นไหมบ้านนะคะทั้งพุ่งทั้งยืน
ไหมบ้านเห็นเห็นขี้ไหมชัดเลย
ดู จากขี้ไหมค่ะตะปุ่มตะป่ำเป็นอัตลักษณ์ของสุรินทร์
นี่ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนี่คือเสน่ห์ว่าเอ๊ะในตลาดมีบ้างแต่ว่าไม่ได้มีทั้งหมดนะคะ
จ้ะ ค่ะแล้วก็เป็นเครือสมอด้วยค่ะ
เครือสมอ
จะจะเกิดสามมิติเวลาออกแดดค่ะ
ทอเครือสมอสามมิติออกแดด
จะ
คุณผู้ชมค่ะคลาสสิก
สวย สวยมากค่ะ
แต่ว่าผ้าไหมทุกผืนพี่มีเจ้าของค่ะ
ค่ะ
เขาจะตามหาเองคนที่สนใจทักมาได้
ใช่ ค่ะค่ะ
น้องแพทยินดีประสานงานและช่วยเหลือทีนี้มาดูผ้าไหมพรีเมียมพรีเมียมค่ะที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ
ผืนนู้นอ่ะผืนที่ที่สุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าเราไม่ได้คุยผืนนี้ปัก
อันนี้เป็นลายหัวใจผสมมะเขือค่ะ
ปักปูมอ่ะ
จะเป็นสมปักปูมสี่เม็ดค่ะแล้วก็หน้านางสองชั้นแล้วก็สอดไส้ด้วยหางกระรอกใช้ไหมควบสองเส้นนะคะ
อ๋อ ตีเกลียวหางกระรอก
ถ้า จะถ้ามือไม่ถึงนี่คือจะด่างเลยนะคะ
จะด่างเลยใช่ไหม
จะไม่เนียนกริบแบบนี้ค่ะ
สวยมาก
อันนี้คืออยากนำเสนอว่าสวยมากจริงๆ
เอาเอาออกมาเอามาเอามา
จูงกระเบนได้ทั้งหญิงและชายค่ะ
ออกมาสุดท้ายก่อนที่จะเราจะไปเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มไล่หลังแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมต้องมาเที่ยวเช้าๆค่ะคุณจะพอจะได้บรรยากาศ
นี่นะคะเหมือนกระดาษ เอ สี่ เลยนะคะเวลากรีดค่ะ
อ่า เวลากรีดดังกรีดเลย
กระทบแน่นมากค่ะเจ้านี้คนทออายุแปดสิบ
แน่นมาก คนทออายุแปดสิบโอ้โห
ค่ะ
สวยจริงๆ
เห็นไหมแล้วก็อ่าหน้านางเป็นช้างด้วยค่ะ
โอ้หน้านางช้างอ่ะ
จ้าหน้านาง
นุ่งโจงกระเบนนี่สี่เมตรเนาะ
จ้าจูงกระเบนได้ทั้งหญิงทั้งชายจัดรัดจัดราตรียาวได้แล้วก็นุ่ง
คุณผู้ชม สวยมาก
หน้านางหางไหล
หน้านางหางไหลก็ได้
ค่ะ
ไม่แพงค่ะผ้าไหมสุรินทร์เพราะว่าสม
ไม่แพงสามารถจับต้องได้
สมควรค่าแก่การจับต้อง
ค่ะสวยมากค่ะ
อ่านี่ผืนนี่ผืนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ผืนนี้ผืนนี้ก็สวยคุณผู้ชมแสงจะเข้มนิดหนึ่งสีจริงจะอ่อนประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะสวย
ค่ะสวยจริงๆเลย
แต่คนทอคนนี้แปดสิบเนี่ยอึ้งเลยเนี่ย
ค่ะแปดสิบแล้วค่ะแข็งแรงก็แข็งแรง
คนนี้อึ้งค่ะอึ้งทึ่งเสียวเลย
ไม่ไม่ไว้ใจลูกหลาน
อ๋อ
ก็เลยลงมือเอง
แล้วแต่มัดหมี่ให้หลานทำใช่ไหม
แต่มัดมีค่ะมัดมีค่ะช่วยช่วยดูหลานคือ train ไงคะ
ป๊า ดคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ใช่คนละผืนผืนเดียวกันสี่เมตรไกด์แพทไกด์แพทพูดผิดสี่เมตรยาวเพราะฉะนั้นโอ้โห
train งาน จะ สี่เมตรค่ะ ค่ะหรูหราอลังการมาก
หรูหราอลังการ โอ้โห
สมคำร่ำล
สมืคำเล่าลือใช้เวลาทอเท่าไหร่เนี่ย
อ จะสองเดือน
สองเดือน
จะค่อยๆโทรค่อยๆโทร
ละออจะนับจะนอยจะนาย
รอจะนับจะน้อยจะนับนะ
มัดมีมีเก่งมากทอเก่งมาก
จ้า
แล้วคุณผู้ชมกระเนียวนี้มันไม่ได้แบบว่าง่ายนะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้ง่ายๆนะคะ
คุณผู้ชมดูนะคะสวยมาก
ใช้ตีเกลียวสองเส้นค่ะถ้ามือไม่ถึงนี่คือด่างเลย
ตีเกลียวสองเส้นมือไม่ถึงก็ด่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นสีเคมีจึงสวยค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะ ค่ะค่ะขอบ
เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามาก่อนนะคะ
ขอบคุณไกด์แ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ลูกค้าเข้ามาขายเจรจาต่อรองจะได้คุยกันได้ไกด์แพทจะไม่รบกวนนะคะ ถ้ามีลูกค้าเข้ามานะคะ เดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไปจะเป็นบรรยากาศของ